สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านท่ายางชุมยินดีต้อนรับ วันนี้พวกเราจะพาไปดูห้องสุขาภายในโรงเรียนของพวกเรา โครงการสุขาดี มีความสุข ด้วยหลัก5สอ ดังนี้ สอที่1สะอาด สอที่2สะดวก สอที่3สบาย สอที่4สุขลักษณะ และสอที่5สวยงาม โรงเรียนบ้านท่ายางชุม ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมวิดีโอ ขอบคุณค่ะ